หนูเลยว่าอั่น
อัน วิทยาว่าสิไปขายให้ไผพะนะ
ให้เคลียร์ของอยู่หั้นซะก่อนแหมย้านมันเน่า
ขายให้ผู้เดียวเลยนะเออขาย
หมูก็มีแต่ก้อนจั่งซี้นะเฮ็ดซะก่อนอย่าฟ้าวไปซื้อหนูเลยว่าจั่งซี้
เกี่ยว ใช่เลย
มันก็สิเหลือแต่เครื่องตำบักหุ่งล่ะ เครื่องตำบักหุ่งก็มีแต่
น้ำปลาแดกเบิดแล้วติ
ฮะ น้ำปลาแดกก็ยังเหลือมันสิมีบักเขือเทศกับบักนาวเท่านั้น ที่ขาดน่ะบักหุ่งก็ยัง
ก็แต่บ่มีประกอบขายบ่เลย
มีอยู่จ้ะก็บักกอกใส่อยู่เดะนั่นหั้นบ่ใส่หลายมันบักกอกดิบสุดหน่วยนี้เจ้าซื้อมา
เอาไม่ปอน
นั่นล่ะก็เลยว่าสิเคลียร์อันนี้อยู่
พอวิทยากับฝ่ายเมีย ไปเขียนรายชื่อพระที่มารวมแต่ละมื้อ
ส้มตำค่ะเนี่ยเขากำลังสิ
พอวิทยพอ
ยกให้ เอา
กลับแล้วครับ
เปลี่ยนชุดโอ้
โอ้
มื้ออื่นมาใหม่ครับผม
โอ้จะแม่นดูเที่ยวเนาะแม่เฮ็ด
มากินข้าว มากิน
ครับผมกินแล้วครับผม
เที่ยวแก่งค้อ
แก้งคร้อครับ แก้งคร้อ มื้ออื่นค่อยสิมาใหม่ ฮอดเวลาพู้นล่ะครับผม
เออได้เวลาพุ่นละติ
ครับ
อาบน้ำบ่ให้นอนนำเด้
บ่มือบ่นอนหมองไผหมองมันล่ะ
ไปก่อนครับแม่ครับผม
พี่เก๋
มื้อเช้าเที่ย
จ้าจ้า
พิธีกร
เดียวแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะพี่เก๋
จ้า
สวัสดีครับ
มื้อเช้าเที่ยเดียวแล้วเนาะ
โทรเนี่ยโทรหาน้องเด้อแม่
ครับ ครับ
ก็อาบน้ำเที่ยเดียวจังสิ
ค่ะค่ะค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
เวียดจังสิกลัวมือเนาะผู้ใดสิไปอาบ
กำมันผู้ช่วงซะนี่
โอ้ ย
โอ้ย
3 เจ้า 4 เจ้าแล้ว
บ่ได้กลับบ้านเอาไปแขวนรถไว้นะมีแต่ผู้ทวง
ก็ว่ามันอีหยังแกกินซะแล้วก็แล้ว
เอาบันทึกไว้แน่บันทึกไว้แน่
มีแต่คนท่วงคงยังไม่ไปใส่ แกกินซะแล้วก็แล้ว เท่านั้น แกกินมันมีผู้ใดท่วง
เอาเปีย บ่มีผู้อยากแนวเลี้ยง
กินกับผัวกันยังไงแม่แพ้ว
มันจะไปกินกับผัว
พิจารณาเด้อมื้อนี้กินปลา
เราไปกินกับผัว
บัดนี้ตอนนี้ก็กินกับยาก่อนจังหน่อยไปกินกับ
สันนักเลง
ไปขี้โกะ
ผัวเนาะ
ว่ามันอีหยัง
วันนี้เจ้าภา
ข้อยก็กินคือกันสินักเลงได้ใหญ่กว่ากันพี่
ไปที่ไง
พกินข้าว
ก็ได้เจอ
พี่น้องกลับหมดแล้ว
ปลานักเลงกันวะ
วันนี้วัน
สัน
ปลานักเลง
ที่
นักเลง
29 มกราคม
สันก็ได้แต่สันนั่นล่ะ
ไปสิใหญ่บัดตีบัดนี้ติ
ตาพังเงาเงาออกมา
2567
ไม่ใช่แตนสันก็เจ้าแล้วย่างเกิดสิล่มเนาะ
วันนี้สวดอภิธรรมศพยายสวยคืนที่3แล้วค่ะ
บุญน่ะแต่เขาผู้ที่เมียทางหนาวก็ยังที่เมียนอนอยู่
ใจภูมิพุ่นเด้ใจภูมิพุ่นเด้
เออ
เออสัญญาว่าจังไดมันจะไปซื้อไข่มาปิ้งกับจี้พะนะ
เล่าว่า
เอาก็มีไข่แล้วคือบ่ปิ้งเจ้าเป็นผู้ปิ้งแหม
นี่เด้ล่มนี่ล่มเป็นตะกี้อยู่เด้นี่
มันสิปิ้งหยัง
เขากี้
แต่พี่น้อง
เอ้ยเศร้าๆกูก็ลองบ่ต้องบวกกูไปใส่ดอกเด้อ
จานซ้ำจาน
เอ็ดเก็บไว้กับเมียเลย
กินก็บ่
บ่ต้องบวกกูไปใส่ดอกมึงสิกินกับไผมึงเฮ็ดโลด
ไปอยู่เป็นหมู่แล้วสิไปนอนแล้ว
เอามื้อนี้พระอาจารย์คือกลับไวแท้
อันยังว่าผอ.เจ้าไปแล้วสิไปเขียนรายชื่อพระสิมารวมแต่ละมือแต่ละมือ
เราสิ
มัน
อ๋อ
ไปฟ้าวไปเอา
สิปวดหัวก่อนสิบ่ได้พัก
เราเอาอันเราเอาแบบอันแม่มให้เบิ่งแล้วแล้วว่าเราต้องไปมีโจทย์หนัก
เอ อ เราต้องไป
โจทย์คิดหนัก
ก็ต้องถามผู้ใดว่าว่างบ่ว่างอีกหรือพระหั่นน่ะ
เพิ่นไปเฮ็ดอันงานล่วงหน้า
แม่น
บ่แม่นมื้อ
บัดทีนี้มีแต่มนต์เพิ่นนี่บ่เพิ่นก็มนต์เจ้าของนี่เจ้าของสิว่างคือเพิ่น
อันนี้จบแล้วทางนี้หมายถึงว่า
อ๋อบ่แม่นเฮ็ดอันนี้ยังเฮ็ดจักมื้อนี่เอาจังแล้ว
บ่มันนี่ คิดเบิ่ง
อันนั้น
บัดนี้
แฮ่งคัก
สิไปน้ำมนต์วันที่5ฮอดวันที่12นี่
แล้วก็ต้องไปจัด
แต่งอันนี้ดิ
ตารางคุณได้ป่ะเนี่ย
แต่งก็ต้องไปเฮ็ดอยู่วัด
ขนาดพี่ทายไปทางคุณนะ
พี่น้องมา
คุ้มชาสวรรค์คุณนะ
แม่
พี่น้องมา
ที่สิไปจัดวัดเฮานะ
ร่วมสวดอภิธรรมยายสวยกลับเบิดแล้วจ้ะเหลือแต่เจ้าภาพ นี่ประตูทางเข้า พรุ่งนี้มีหมอลำกรใช่ไหมแม่หมอลำกร หลานชายจ้างมาให้ยายสวยฟังเพิ่นว่า หมอลำกลอนขึ้นเราก็เข้าบ้านให้ยายสวยฟังผู้เดียว
มื้ออื่นน่ะ
แม่น
อยู่เป็นหมู่ดอกมื้ออื่น
<laughs> โอ้คือคักแท้คือสิสปอร์ตปานนั้น
อิหยังนี่
<laughs> ย่านตั้งแต่ได้บ่เอาไปนอนล่ะเขาไปนอนดีวะ
อีโผคือเต้นบ่เนี่ย
นักเลงเต้นลงหัน
เต้นเต้น
ลงหัน
สถานที่เริ่มลงตัว โอ๊ย อันนะ โอ๊ย พี่วิทย์ก็ว่ารองเท้าชมพูนุชอยู่นี่แล้วคนอยู่ไหน โอ้นอนกับยาย
ขอสายชาร์จแบตยืมสายชาร์จแบตหน่อยได้ไหม
นอนกับยายเหรอคะ
ใช่ครับ
สายชาร์จไม่ให้ยืมค่ะ ถ้าอยากเสียบก็ไปเสียบในบ้าน
เห็นตอนที่น้าจะกลับแล้วน้าเดินไปหอมแก้มไหม
เห็น
ตอนแรกยืนดิหันหน้าไปเห็นเขา ฮัลโหลแม่แม่ แม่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 เอาสายชาร์จไปอยู่ไหนแม่แม่ แบตไม่เหลือ